ขณะนี้เราอยู่ป่านะครับ อยู่ป่านะครับ เดี๋ยวจะสวดมนต์นะครับ ก่อนจะไปสวดมนต์อยู่ พระวิหารนะครับจะสวดมนต์นะขอเลขขอหวยนะครับสวดมนต์ให้ผู้คนเจ้าที่นะครับขณะนี้เราอยู่ป่านะครับอยู่ป่านะครับ เดี๋ยวจะสวดให้ฟังนะบทชมนมเทวดานะครับ ไม่มีอะไรมากครับธูปดอกเดียวครับ ก่อนจะเข้าเมือง ก่อนจะเข้าตัวในเมืองนะครับอำเภอเปานะครับ บ้านผมอยู่ดอยนะครับอยู่ดอยนะครับ เดี๋ยวจะสวดมนต์ให้ฟังนะครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังอาราธนานังธัมมังอาราธนานังสังฆังอาราธนานังมาตาปิตุอาราธนานังคุรุอาจารยังอาราธนานังอมพระพรหมพระพรหมเจ้าที่ชะป่าชะเขาสามาสามานะโมพุทธยะพุทธังเปิดโชคธัมมังเปิดโชคสังฆังเปิดลาภพุทโธเมนาโถธัมโมเมนาโถสังโฆเมนาโถสามาสามานะโมพุทธยะสารชังสเสนบทชมนมเทวดานะครับสารชังสเสนังสพันตุงนริตังปริตานุภโวตถานาคตุติปริตวานเมตังสเมตาปทันตาอาวิชิตาจิตังปริตังพนันตุสาเขกาเมจารุเปสิริกาเตเทจันตะริเกวิมาเมติเปเรเตชกาเมตโลวนาเคหาวัตุเมเคเตภมาจยันตุ เทวาชลาทาวิสะเมยาขาทันพนันคาติทันตาสันติเกยังมุนิวาลาชนันสาทาโวเมสุนันตุ ธัมมาสวนกาโลอายัมปทันตาธัมมาสวนกาโลอายัมปทันตาธัมมาสวนกาโลอายัมปทันตาสนชังสเสนังสปันตุงนริตังปริตานุภโวสถารากาโตติปริตวานเมตังสเมตังปทันตาอาวิชิตาจิตังปริตังพนันตุสาเคคาเมจโลเปสิริกาเตเทจันตาริเกวิมานเมติเประเท จาคาเมตลุวนาเคหาวะตุมเหเกเตภมมาจยันตุ เทวาชลาทาวิสาเมยาคาทันพนันคาติทันตาสันติเกยังมุนีวาลาชนันสาทาโว เมสุนันตุธัมมาสวนกาโลอายัมปทันตาธัมมาสวนกาโลอายัมปทันตาธัมมาสวนกาโลอายัมปทันตาสาธุสาธุสาธุ ขอให้ถูกเลขคู่หวยคู่ยาน้ำหกเจ็ดนะครับแปดเก้านะครับห้าห้านะครับห้าหกนะครับเจ็ดห้าหกนะครับ